อ่า โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ท่ามันน่ารำคาญมากเลย โอ้ย โอ้ย เคยติดตาม โอ้ยอะไร โอ้ ท่ามันติดตามด้วย โอ้ยน่ารำคาญว่ะ โอ้ย นี่โดนอีกแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ยโดนอยู่นั่นแหละ หนีไปไหนฮะ อ้าว เอาไม่โดนได้ไงวะ อ่ะโดนอีกแล้ว โอ้โห น่ารำคาญชะมัด โอ้ย โอ้ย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  โอ้โห โอ้ย โอ้ยอยู่ได้ เอ้ย โอ้ย โอ้ยยากจังเว้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันน่ารำคาญนะ ทำไงดีวะ โอ้ โอ้ เออ โอ้ โอ้โหกลับล่างเลย เออ เอาอีกละ โอ้ท่านี้ โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ เออเอา โอ้ยโดนใหญ่อีกแล้ว ออกดิ ออก โอ้ เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย โอ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้โหแรงมาก โอ้ย ไม่ได้เอาชีวิตมาทิ้งง่ายๆมันน่ารำคาญ โอ้ย เออ โอ้โหไม่โดนอีกไอ้บ้า เออ โอ้ย ตายซะเออ โอ้ยน่ารำคาญสุดๆเออดิ้นดิ้นให้ตาย ใหญ่แมงมุมอย่างหนีนะ ยังจะหนีอีกเหรอ โอ้ย
莫管我，快追上去！
ไม่ต้องสนใจข้ารีบตามไปซะ
寻回师兄的东西要紧。
เอาสิทธิ์พี่ใหญ่ของข้าขึ้นมาก่อนสำคัญกว่า
你快逃命，我自有办法。
เจ้ารีบหนีไปซะข้าจัดการเองโอ้โหอะไรวะน่ะ โอ้มาแบบนี้ไม่ไหวแล้วเยอะเกินคนกลัวแมงมุมนี่ขนลุกเลยนะ โอ้ ได้ทองวิจิตรโอ้ไม่ทันได้ดูแล้วได้อะไรบ้างโอ้ my god โอ้โหยังเยอะ โอ้ โห โอ้ โอ้โหล่วง อ้าว โดน พี่สาวแมงมุมช่วยไหมเนี่ย น้องสี่อ่ะน้องสี่ อืมน่าจะใช่เพราะว่าช่วยแล้วหนีไป เออ